สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องพิมพ์สไตล์ วันนี้เราจะพูดเรื่องการบริหารเงิน อ่าสี่บัญชีนะคะ เคยเราเคยสงสัยไหมเวลาที่เราได้เงินมาทำไมแบบมันหายไป เพราะว่าเงินที่เราสมมุติเรามีรายรับเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเอาไปใช้บัญชีเดียวกันไง ไม่ว่าจะเป็นบัญชีเงินเก็บบัญชีรายจ่าย บัญชีเพื่ออนาคต แล้วก็บัญชีความสุขเงี้ย คือมันไปปนมั่วซั่วกันหมดเลยในบัญชีเดียว เพราะว่าเราไม่มีการแยกบัญชี แต่วันนี้จะมาพูดถึงการแยกบัญชีให้ดูนะคะว่าเราจะแยกบัญชียังไง เมื่อมีรายรับรายรับเข้ามาหรือว่ามีรายได้เข้ามาอย่างเงี้ย เราควรที่จะควบคุมเงินยังไง ส่วนมากแล้วคนน่ะจะโดนเงินน่ะควบคุม ก็คือเงินควบคุมเรายังไงเหรอ เวลาเราได้เงินก้อนมาเนี่ยความอยากเกิดขึ้นละ อยากได้นู่นอยากได้นั่นอยากได้นี่อยาก ซี เอฟ อันนู่นอยาก ซี เอฟ อันนี้อะไรเงี้ย เห็นเพื่อนมีแล้วก็อยากมี เห็นเพื่อนได้แล้วก็อยากได้อย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ได้พิจารณาตัวเองเลยว่าเราควรที่จะบริหารเงินนะ คนที่เขารวยน่ะเพราะว่าเขาบริหารเงินเป็น เขาแยกเงินให้เป็นสัดส่วน แต่เราอะที่เราไม่มีอะเพราะว่าเราบริหารเงินไม่เป็น เราไม่แยกเงินให้มันเป็นสัดส่วน มีเท่าไหร่เราใช้หมดเงี้ยค่ะ วันนี้ก็จะพูดเรื่องการแยกเงินให้มันเป็นบัญชีนะคะ ด้วยสี่บัญชีด้วยกัน ก็คือบัญชีที่หนึ่งก็คือบัญชีเงินเก็บ อย่างที่เคยบอกตลอดเลยนะคะว่าเก็บส่วนเก็บใช้ก็ส่วนใช้ ไม่ควรที่จะเอามาผสมกันปนกันอะไรเงี้ย เก็บก็คือเก็บ เก็บในที่นี้ก็หมายถึงเราอาจจะฝากประจำก็ได้เป็นต้นเงี้ยค่ะ อย่างเราเราเก็บตั้งใจเก็บนะเดือนนี้เดือนละ หนึ่งพัน เดือนละ สองพัน เดือนละ สามพัน เดือนละ ห้าพัน เดือนละหมื่น แล้วแต่ว่ารายได้ของแต่ละคนไม่เท่ากัน เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นนะคะว่าเออทำไมคนนั้นเขามีเงินเก็บเยอะจังเลย เราไม่ต้องเปรียบเทียบกับเวอร์ชันของคนอื่น เราเปรียบเทียบเวอร์ชันของเราแล้วก็ตัวของเราในเวอร์ชันเมื่อวานนี้ สมมติเมื่อวานนี้เรามีเงินเก็บสองร้อย เดือนที่แล้วเรามีเงินเก็บสองร้อย แต่เดือนนี้เรามีเงินเก็บห้าร้อย เงินเก็บพันหนึ่ง อันนี้คือเราดีขึ้นแล้ว อันนี้เราควรที่จะภูมิใจในตัวเองว่าเราดีขึ้นแล้วนะ อันนี้คือส่วนในเรื่องของเงินเก็บนะคะ เราก็ควรจะมีอาบัญชีเงินเก็บต่างหากก็คือแยกมาเลย อันนี้บัญชีเงินเก็บนะ เออ เก็บก็ส่วนเก็บนะคะ ใช้ก็ส่วนใช้ไม่เอามาผสมกัน บัญชีที่สอง ก็จะเป็นบัญชีอ่ารายจ่าย รายจ่ายในที่นี้จะแยกเป็นสองอย่าง ก็คือรายจ่ายที่หนึ่งก็คือรายจ่ายในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันของเราจ่ายค่าอะไรบ้าง อย่างเช่นอ่าค่าน้ำค่าไฟ เอ้ยไม่ใช่ รายจ่ายในชีวิตประจำวันก็จะเป็นค่ากับข้าว ค่าส่งลูกไปโรงเรียน ค่าซื้ออุปกรณ์เข้าบ้าน ค่าซื้ออ่า อาหาร ผงซักผ้า ยาสีฟัน สบู่อะไร อันนี้ก็คือใช้เป็นชีวิตประจำวัน แต่บัญชีที่สองแยกออกมาเป็นบัญชีที่สองก็จะเป็น ข้อ ข้อสองแล้วก็แยกออกมาก็จะเป็นบัญชีรายเดือน เช่น งวดรถนะ เราต้องจ่ายค่างวดรถ เราต้องจ่ายค่าเอ่อ ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็จะแบ่งไว้ งวดรถค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบ่งเก็บไว้เลยมันก็จะเป็นรายจ่ายสองส่วนก็เป็นรายจ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็รายจ่ายรายเดือนนะคะ ส่วนบัญชีที่สาม บัญชีที่สามก็จะเป็นการออมเงิน เพื่ออนาคต การเก็บเพื่ออนาคตบัญชีที่สามการเก็บเพื่ออนาคตก็คือ อนาคตก็หมายถึงวันพรุ่งนี้ อ่ะคนข้างหลังส่องดูอะไร อนาคตก็หมายถึงวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปวันข้างหน้าก็เรียกว่าอนาคตปัจจุบันก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้อนาคตก็คือวันพรุ่งนี้และวันข้างหน้าอนาคตเนี่ยเราจะทำไงเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงตอนไหนแต่ที่แน่ๆเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะคะปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุดก็คือการบริหารจัดการเงินแล้วก็เผื่ออนาคตไว้นิดนึง นิดนึงในที่นี้ก็หมายถึงอายุหกสิบปีแล้วกัน แบบสั้นๆง่ายๆเผื่อเราอยู่ถึง แล้วก็เก็บเงินไว้เกษียณนะคะอาจจะเป็นเงินฝากไว้กับประกันฝากไว้กับสลากอะไรพวกเนี้ยเงินเย็นออมยาวๆอะไรเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าเงิน เงินฝากอ่าเพื่ออนาคต แล้วก็บัญชีสุดท้ายบัญชีที่สี่เป็นบัญชีความสุข บัญชีความสุขเนี่ยหมายถึงบัญชีอะไร ก็หมายถึงความสุขที่เราอยากได้เมื่อเราได้เงินมาเราก็ควรที่จะแบ่งปันให้คนอื่นด้วย อาจจะเป็นแบ่งสักห้าสิบหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่รายได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ เราก็จะแบ่งออกแล้วก็ อ่า จัดการบริหารเช่น บัญชีที่สี่บัญชีเงินสุขความสุขเราก็จะแบ่งให้ พ่อแม่ อ่าแบ่งไว้เซอร์ไพรส์พ่อแม่ แล้วก็แบ่งมาทำบุญ เงินเนี่ยมันสำคัญในชีวิตนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ที่สุดของชีวิตคำว่าที่สุดของชีวิตคือเราต้องแยกแยะด้วยนะไม่ใช่ว่าเราเก็บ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  ขี้เหนียว คำว่าขี้เหนียวกับขี้งกกับคำว่าประหยัดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะมันจะต้องแยกเราต้องแยก <laughs> มันไม่เหมือนนะ คือขี้งกเนี่ยหมายถึงว่า เก็บทุกบาททุกสตางค์ไม่ยอมเสียค่าอะไรเลย ไม่ยอมเสียค่าอะไรเลยทั้งสิ้นเก็บเก็บเก็บอย่างเดียวแล้วก็ไม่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 มีการจัดสรรแยงแบ่งบัญชีด้วยใส่บัญชีเดียวเก็บอย่างเดียว แต่ว่าอันนั้นเขาเรียกว่าขี้งก ขี้เหนียวแต่ถ้าเราบริหารจัดการเงินเป็นบริหารเงินเป็นเนี่ยเราก็จะใช้เงินในทางทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมก็คือเมื่อได้เงินมาข้อสี่ใช่ไหม บัญชีความสุขเนี้ยเราก็นำส่วนหนึ่งที่ไปทำบุญที่วัดหรือว่า นำไปทำบุญกับพระในบ้านก็คือพ่อกับแม่ของเรานำไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ของเราหรือว่าอาจจะนำไปเอ่อความสุขของเรามีอะไรบ้างของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็อาจจะเก็บเงินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดูแต่ละคนมันไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ว่าเราอะชอบแบบไหน แล้วก็เก็บเงินส่วนเนี้ยไปทำความสุขให้เกิดประโยชน์กับเรานะคะอันนี้ก็คือสี่บัญชี สี่บัญชีที่เราพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นข้อที่หนึ่งบัญชีเงินเก็บ เก็บส่วนเก็บไม่ใช้นะคะ เก็บส่วนเก็บ เมื่อเรามีเงินเก็บเนี่ยมันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจ เออว่าเราเออเราก็เก็บได้เหมือนคุณนะ ถึงวันนี้อาจจะไม่เยอะเหมือนคุณ เหมือนเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน แต่วันนี้เราเก็บได้แล้วนะ แล้วต่อไปเงินห้าบาทสิบบาทเนี่ยอย่าดูถูกนะห้าบาทสิบบาทก็จะกลายเป็นเงินร้อยเงินร้อยก็จะกลายเป็นเงินพันเงินพันก็จะกลายเป็นเงินหมื่นเงินหมื่นก็จะกลายเป็นเงินแสนเงินล้าน ขึ้นไปเรื่อยๆ ขอแค่เราอ่ะบริหารเงินให้เป็น จัดการเงินให้เป็นสัดส่วนนะคะ อันนี้คือเก็บส่วนเก็บ ส่วนบัญชีเงินใช้จ่าย เงินใช้จ่ายในที่นี้ก็อย่างที่บอกอะแยกเป็นสองข้อเนาะ อันนี้ทวนนะคะ อันนี้ทวนให้ฟังเฉยๆแยกเป็นสองข้อบัญชีใช้จ่ายก็คือหนึ่งใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทุกๆวันอะหรือว่าทุกๆวันแหละเรียกว่าทุกๆวัน ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่ารถให้ลูกไปโรงเรียนนะ ค่าขนมลูกไปโรงเรียน ค่ารถเราไปทำงาน ค่าน้ำมันรถ ค่ากินข้าวอาหารกลางวัน ไปทำงานเช้าเที่ยงเย็นอะไรเงี้ย อันนี้คือชีวิตประจำวัน ส่วนข้อที่สองเราก็แยกออกมาอีก แยกออกมาก็คือเป็นอ่ารายเดือน ค่าใช้จ่ายรายเดือนเช่นงวดรถนะ เราจะต้องส่งงวดรถ สมมติคนมีหนี้อะนะ ถ้าคนไม่มีก็แล้วไป คนไม่มีคือโชคดีไป สมมติคนที่มีงวดรถก็ต้องจ่ายงวดรถ คนที่มีค่าเทอมลูกก็จะต้องเก็บเงินก้อนเนี้ยไว้จ่ายค่าเทอมลูก เทอมลูก อันนี้คือรายจ่าย รายจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกๆเดือนใช่ไหม อันนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ควรที่จะแยก แยกจัดสรรตรงเนี้ยให้มันถูกนะคะ อันนี้สำหรับรายจ่ายเพื่ออนาคต เพื่ออนาคตมันมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวมตราสารหนี้ธนบัตรธนทรัพย์ โอ้เยอะแยะมากมาย แล้วแต่ว่าประกอบประกันอะไรแล้วแต่ว่าเราจะลงทุนแบบไหน หรือเราจะลงหมดเลยก็ได้ถ้าเรามีเงินเยอะ แต่การลงทุนในที่นี้ถ้ามีเงินน้อยให้ลงทุนน้อย มีเงินเยอะให้ลงทุนเยอะนะคะ ไม่ต้องไปตามคนอื่นเนาะ เอาที่เราไหว ข้อที่สี่ ความสุข บัญชีความสุข ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เมื่อได้มาแล้วก็บริหารจัดสรรเอาเองแล้วกันว่า เออ เงินก้อนนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่รายจ่ายคนมากเงินน้อยไม่ ไม่ ไม่ ไม่เท่ากันเนาะ เราก็บริหารจัดการเองแล้วกันว่า อ่า เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย เราจะทำไง เราจะทำไงกับมันให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด เมื่อเราเก็บเงินบริหารเก็บเงินในทางโลกแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาเงินส่วนเนี้ยไปทำบุญด้วย อืม พาพ่อแม่ไปทำบุญด้วย พาลูกไปทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นส่วนของการแบบความสุขเลยไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปเที่ยวเราไม่ไปคนเดียว แต่ว่าถ้าเอาคนอื่นไปด้วยเนี่ยมันก็ได้บุญแล้ว อันนี้อยาก อยากให้เข้าใจตรงนี้นะคะ ว่าเงินน่ะสำคัญในชีวิตแต่ไม่ใช่ที่สุดของชีวิต สำคัญในชีวิตคือเราต้องบริหารจัดการให้เป็น ให้ได้ใช้ในทุกๆวัน อันนี้ก็สำคัญในชีวิต แต่ที่บอกว่าไม่ใช่ที่สุดของชีวิตคือไม่ใช่ว่าจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์จะไม่ทำบุญเลย คือจะเก็บทุกบาททุกทุกสตางค์ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ ส่วน คลิปที่ อ่าเรากำลังจะที่ที่เราไปเที่ยวเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปถ่ายอะถ่ายแนวตั้งใช่ไหม <laughs> ลืม <laughs> ลืมว่าต้องถ่ายลายนอน ภาพมันออกมามันก็จะไม่เต็มจอ เดี๋ยวต้องกลับไปแก้ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยววันหน้านะจะกลับไปถ่ายลายนอนให้ดู นะคะ จะเอาไปพานี่แหละไปเป็นตากล้อง เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้ จะถ่ายลายนอนจะสวยมาก แต่วันนั้นก็คือถ่ายลายตั้งไงลืม พอมาถ่ายลงแล้ว เอาลายตั้งทำไมเห็นไม่เต็มจอไม่สวยเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวกลับไปแก้ตัวใหม่นะคะ ส่วนคลิปการเงินเรื่องอื่นๆ เดี๋ยวจะพยายามลงเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะคะ เราไม่ค่อยมีเวลา เราจะพยายามลงเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องส่วนเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบยกระดับขึ้นไปอีกเนาะ เราจะต้องพูดถึงเรื่องพื้นฐานเบสิกเลยของคนที่แบบว่าไม่มีระเบียบวินัยในการเก็บเงิน ไม่มี การบริหารเงินที่ถูกต้อง เราจะต้องพูดถึงเรื่องพื้นฐานก่อน ก่อนที่เราจะไปหุ้นไปกองทุนรวมอะไรอะไรแบบนั้นนะ เราจะต้องศึกษา ข้อมูลด้านล่างก่อนว่าเราควรจะทำตัวยังไง ควรจะปรับตัวยังไง ให้เข้ากับเออ ให้เข้ากับตัวเรานะคะ ในแต่ละข้อนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อน บ๊ายบาย